แล้วก็เดี๋ยวให้หมอกนกมาให้สัมภาษณ์เพราะว่าผอไปจังหวัด
ครับก่อนที่จะ ปล่อยกลับ
แล้วผมคุณได้
ไม่ได้
แล้ว
การดูแลรักษาความ
ก็อยู่ที่
ครับผม
ประเทศแล้วโดนโกงค่าแรงก็เลยไม่มีเหลือตังค์ติดตัวประมาณ 1,000 บาทก็เลยนั่งรถขึ้นมาน่าน
เรารู้ยังว่าคุณแม่เสียเนี่ย
ผมปฏิเสธเขามาในศาลอาญาที่รัชดาในสี่ศาลที่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนนท์หรือว่ากรุงเทพครับผมปฏิเสธว่าการที่เขามาครอบครองบุตรว่าผมเป็นบุตรนี่มัน ผมก็ดำเนินเรื่องมาครับ
บัตรประชาชนไม่มี
ไม่ครับ biometric นี่มันก็หา
เฮ้ยมันต้องมีบัตรเนี่ย แล้วเราไม่รู้เราเป็นคน
biometric มันก็สามารถเช็คได้ไม่หรอว่าสัญชาติแท้ๆของเราคืออะไร
มีไหม ไม่มี
biometric ไม่มีครับ แล้วคุณหาสัญชาติยังไง
มีประวัติการรักษาไหม
คุณหาสัญชาติยังไงครับ
ไม่ใช่มีประวัติการรักษาไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
ผมไม่ได้ป่วยครับผมพูดความเป็นจริงครับ
ไม่ใช่คือตอนนี้บัตรก็ไม่มีชื่อไม่มี
ถ้าผมบอกบัตรบอกเลขรหัสบัตรประชาชนผมในไทยอ่ะแล้วคุณจะ ประมาณว่า ให้มาตรแต่คืออันนี้มันขึ้นในอาญาที่รัชดานะว่าอันนี้เป็นแค่
เวลาโทรไปเขาก็จะสอบถามก่อนนะครับว่าโทรมาจากที่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ให้ประวัติ
ไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องตรวจหรอก
ขิง
อะไรนี่
ขิง
เอาขิงมาทำอะไรเนี่ย
แก้ไอกันเนี่ย
ฮะ
แก้ไอเนี่ย
อะไรคือขิง
ขิงแก้ไอเนี่ย
ครับทางโรงพยาบาลน่านนะครับได้รับแจ้ง ว่ามีชายอายุประมาณ 33 ปีนะครับมีอาการพูดจาวกวนนะครับมาเราก็ส่ง รถไปรับนะครับเข้ามาประเมินเบื้องต้นที่โรงพยาบาลน่านโดยทางจิตแพทย์พบว่าน่าจะมีความผิดปกติ ทางเรื่องของระบบสภาพจิตใจ นะครับซึ่งคิดว่าเป็นไปตามพรบสุขภาพจิตครับซึ่งจะต้องแนวทางการรักษาเนี่ยก็คงจะต้องให้นอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็พยายามไปประสานกับทางพม.นะครับให้ไปติดต่อกับทางญาตินะครับเพื่อให้มาวางแผนการรักษาเนี่ยร่วมกัน นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังประสานกับทางญาติในการที่จะมา วางแผนร่วมกันแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะให้การรักษาโดยที่จะต้องให้นอนที่โรงพยาบาลน่านก่อนนะครับจนกระทั่ง อาการเนี่ยเริ่มปกติคือเริ่มรู้สึกตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วถึงจะมีการประสานเพื่อที่จะส่งต่อกลับไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
วันนี้ทางตำรวจภูธรน่านนะครับได้รับแจ้งจากทางสภ.แม่จริมนะครับว่าได้พบผู้ที่สูญหาย เสียที่ถูกแจ้งความหายไว้นะครับแล้วก็มาเจอที่ ในเขตพื้นที่ของแม่จริมทางปลัด อำเภอแม่จริมร่วมกับตชด.แล้วก็โรงพักนะครับก็ได้สั่งการให้ทาง ผู้กำกับสภ.แม่จริมนั้นนะครับ เข้ามา ดูแลนะครับแล้วก็ประสานกับทาง พื้นที่ที่แจ้งความหายไว้นะครับเพื่อที่จะติดตามญาติแล้วก็ ทางญาติก็จะมาประสานกับทางโรงพยาบาลแล้วก็รับดูแลคนที่ พบในวันนี้ครับซึ่งจากการทราบว่านะครับทาง บิดามารดานั้นได้เสียชีวิตนะครับแล้วก็จะมีเงินประกัน แล้วก็เงินประกันส่วนหนึ่งซึ่งคนนี้จะต้องเป็นคนรับนะครับแต่ในพฤติกรรมเบื้องต้นเนี่ย คนนี้เขาดูแล้วครับคุณหมอดูแล้วจะต้องมีการรักษาทางจิตเวชนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ทาง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลทาง พัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะครับ แล้วก็ทาง จังหวัดน่าน แล้วก็ทางตำรวจ ภูธรจังหวัดน่านโรงพักแม่ริมนะครับ แล้วก็สอบ อำเภอแม่จริม โรงพักแม่จริมอำเภอแม่จริมก็ดูแล แล้วก็จะประสานกับทางญาติเพื่อ ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ